ในเฟซนะอาจารย์ลงเนาะอืมสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ พี่พลอยมาบ้านนะคะ นี่ดูให้ดูโบสถ์วัดเขาแก้วที่บ้านนะคะกำลังสร้างใหม่เลยสวยจังเลย สวยจังเลย ก็ทำเหมือนทำเหมือนทางเหนือเนาะ ทำเหมือนทางเหนือ มีรูปพญานาคด้วย มีรูปพญานาคด้วยอืม เขาทำสวยมากเลยนะคะ พี่จันแล้วตอนนี้ช่างเขาก็ยังทำอยู่งานอยู่ทุกวันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่ไม่เห็นว่าเขาทำไม่ทำตรงนี้
อืมนี่ไงเขาบ้านพักอะไรเขาอยู่ที่นี่หมดเลยเนาะ
เมื่อก่อนนี้เขาทำตรงนี้บ้านพักรอบๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ตอนหลังมาไปไหนไม่รู้เขาอยู่ใต้โบสถ์ตรงนี้
อืมสงสัยแบบว่าโบสถ์แต่ก็อยู่ใต้โบสถ์ก็ได้เนาะ
เออ ข้างล่างหรือเปล่า
สวยงามค่ะ สวยงาม สงสัยวันนั้นคนก็อยู่ตรงนี้เต็มเลยเนี่ยเนาะ
เต็นท์กลางเต็นท์เต็มตรงนี้เนี่ย
อืม
เต็นท์เต็มไปหมดเลยเนี่ยตั้งแต่นี้ บริเวณรั้วถึงทางเนี้ย ยังไงต้นไม้น่ะจะรอดไปถ่ายรูปต้นไม้ลงไป
ฮะ <laughs> อุ้ยสวยจังเลยล่ะ ดูบรรยากาศสวยงามมากเลย เศรษฐีร่วมบุญยกฉัตรนะคะ วัดเขาแก้ว
หัวพญานาคเขาน่ะหัวพญานาคแต่ตัวเป็นอะไรมังกรหรืออะไร ไปดูสิ
ครึ่ง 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 คนที่นับถือพญานาคนี่รวยทุกคนนะพี่จัน
เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นหัวอะไรหัวมังกรหรือหัวอะไร มีเขามีเขยด้วย ไปดูดีๆสิใกล้ๆอ่ะ
ก็พญานาคเก้าหัวน่ะเก้าเศียร
อ้าวดูแต่ข้างบนมาดูข้างล่างสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาสิทางเนี้ยข้างๆเนี่ยข้างๆตรงหัวเนี่ย ไม่ได้ไปดูแต่ข้างบน ข้างล่างมีอีกอีกหัวนึงแล้วน่ะเห็นไหม เขากำลังปั้นอยู่
ทำไมอ่ะเขาเขา
ดูสิ
เขาทำให้แปลกๆเหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่แต่หัวพญานาคนะ เห็นไหมน่ะข้างล่างใต้ลงมาน่ะเห็นไหม
กำลังทำอยู่เหรอ
นั่นน่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้
อะไร
มดแดงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไร
เหรอ
เออนั่นเห็นไหม
แต่มันยังยังไม่เป็นไงเราก็เลยดูไม่ออกพี่ยัน
เออ
นู่นก็เหมือนกันน่ะ
วันนั้นยังไม่มีเลยวันวันที่ยกฉัตรยังไม่มีเลย
นู่นก็เหมือนกันนู่นไง อ๋อเป็นไอ้นี่เหมือนก็แบบเทวดา เทวดาอะไรหรือเปล่านู่นน่ะอันนู้นก็มีเห็นไหมอันนู้นชัดเจนแล้วเห็นไหม นู้นชัดแล้ว
ก็นั่นน่ะน่ะแก้มแก้มฝั่งนั้นน่ะเห็นไหมตรงหัวน่ะเห็นไหม
อ่า
ไม่ใช่แต่หัวพญานาคนะใต้ลงมาข้างล่างเห็นไหม
ใช่ใช่เห็นอยู่
เออแต่อีหัวนี้กำลังปั้นอยู่เปล่าเนี่ยตัวเนี้ย
อืมอืม โอ้ก็ทำดีนะพี่จันนะสวยเนาะ ทางบ้านเรามีไหมพี่จันทุกคนทำมีไหมวัดแบบทำแบบนี้มีไหม
มีพญานาคเนี่ยเขามีทั้งนั้นแหละแต่มีหลายๆวัดน่ะแต่ที่นี่ มันจะเขาจะทำแบบไหนแบบแค่นั้นแหละ
อืม อืม
มีแถบทุกวัดอะทางบันดงบันไดขึ้นน่ะ